และพื้นที่ในทะเลกว้างใหญ่ไพศาลซึ่งมีทรัพยากรคือแก๊สธรำมนอยู่ใต้นั้นอีกเป็นเงินประมาณ5ล้านล้านบาทสามารถได้หมดเลยครับดังนั้นท่านทั้งหลายนะครับที่ร้องเพลงชาติอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นหรือฟังมาจนชินนะครับไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเพื่อเพื่อเป็นชาติพลีเลครับเสียความสุขสบายส่วนตัวไปชุมนุมกันหน่อยนะครับในวันที่ยิบมกราเนี่ยนะฮะ แล้วผมอยากจะเรียนสื่อมวลชนนะนในฐานะที่เป็นคนรุ่นน้องๆหลานๆ,ๆนะครับว่าไม่มีอะไรที่มันใหญ่ยิ่งที่จะทำอันตรายต่อประเทศชาติเท่ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แล้วครับดังนั้นหันมาสนใจอย่างนี้ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ใช่สนใจในเรื่องอืน่นสารพัดสารพัน์แล้วละทิ้งเรื่องนี้เป็นเสียเพราะเป็นเรื่องที่ใหญ่ยิ่งที่สุดพวกคุณจะต้องรับกรรมต่อไปนะไม่ใช่พวกรุ่นผมที่อยายุเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเนี่ยนั้น ช่วยกันสนใจมากๆนะครับบ้านเมืองเราไปรอดนะครับผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึน่งนะฮะ <c oughs> แล้วก็ผมยืนยันที่พี่กับพูดว่าผมเป็นพยานได้ที่เคยนำเรื่องนี้ไปพูดกันที่พัทยาใช่ไหมครับ <c oughs> คุณเฉลิมต่อสู้เรื่องนี้มานานนะครับแล้วก็ผมอยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนคงต้องให้ความสนใจในเรื่องนี้มากขึ้น เพราะนี่มันเรื่องสําคัญมากเกี่ยวกับประเทศชาติและไม่ใช่เรื่องของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเท่านั้นเป็นเรื่องของประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าครับในแถลงการได้เขียนไปแล้วนะเรื่องเป็นห่วงใหญ่คนไทยตอนนี้มีกระแสจากท่านนายมนตรีว่าถ้าเราเคลื่อนไหวมากก็จะมีผลต่อ,อาการอะไรละ่ะคนไทยที่ถูกจับอยู่ผมอยากจะเรียนว่าโดยจุดยืนของเราการเคลื่อนไหวนี้เราต้องการให้มีการปล่อย คนไทยโดยไม่ต้องรับคําสั่งของศารขมร้นใดๆทั้งสิ้นแล้วขอให้กําลังใจคนไทย7คนนะซึ่งประกอบไปด้วยสสผู้นําประชาชนและประชาชนนะทั้ง7ท่านซึ่งมีความสําคัญเท่ากันหมดนะครับนะแต่แยกแยะตําแหน่งให้ดีให้ดูเท่านั้นเองแล้วก็ครอบครัวผมเข้าใจว่าเป็นห่วงมันมากเพราะว่าคุกขมก็ระบากมากๆนะครับเราไม่รู้ว่าจะอยู่นานเท่าไหร่ การเคลื่อนไหวของพันธมิตรเนี่ยทำด้วยความเป็นห่วงคนไทยทั้งเจ็ดคนกับครอบครัวไม่ต้องการให้ขึ้นศาลขณะเดียวกันเราก็เป็นห่วงศักดิ์ศรีของประเทศชาติห่วงปัญหาเรื่องเขตแดนห่วงเรื่องผลประโยชน์ของสังคมไทยนะห่วงเรื่องอธิป,ปไตยห่วงเรื่องสิทธิเสรีภาพของพละเมืองเพะั้นการที่ท่านนายมนตรีห้ามหรือขอร้องใดๆก็แล้วแต่ว่าขอให้ไหว้ใจตัวนายมนตรีและไม่ให้าชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน และแม้แต่ส่งสัญญาณมายัางพันธมิตรว่าไม่ควรจะเคลื่อนไหวหรือพูดอะไรมากไปนี่ถือเป็นการระมิดศักดิ์ศรีขั้นพื้นฐานและื่องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นประเด็นก็คือว่าทําไมเราไม่ไว้ใจนายโยนตรีในวันที่30มธันวาคมปีที่แล้วนายโยนตรีได้ให้สัมภาษณ์ดีที่สุดถ้าเทียบกับรองนายโยนตรีฝ่ายความมั่นคงเทียบกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเทียบกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ ใช้ข้อมูลของฝ่ายขมรระบุมาทันทีโดยยังไม่ได้สํารวจข้อได้จริงว่าคนไทยทั้งเจ็ดคนนั้นไประเมิดดินแดนนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจึงไม่ไว้ใจนายกนะเพราะการแสดงท่าทีของนายกถึงแม้ว่าจะดีอย่างไรแต่ไม่เหมาะสมกับตําแหน่งผู้นําประเทศหรือนายมนตรีเพราะแสดงท่าทีที่ดีและจุดยืนที่ดีแล้วต้องมีการสั่งการ เพราะท่านเป็นนายนตรีไม่ใช่อาจารย์คณะเศร,ร,รษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือดังวิชาการทั่วไปการแสดงท่าทีที่เราเรียกร้องไปในต้นก็คือเหมือนนานาประเทศที่เขาจะแสดงทา่าทีถ้าคนของตัวเองถูกจับจากทหารต่างชาติโดยไม่ถูกต้องจะต้องเรียกทูตมาพูดประเทศจีนเรียกทูตมาหกครั้งนะครับและกดดันไม่ให้นําตัวไปขึ้นศาลกดดันด้านเศรษฐกิจ ต่อรองและกดดันด้านการทหารเพื่อศักดิ์ศรีของทหารไทยและประเทศชาติซึ่งมันหมายถึงการนําไปสู่สงครามหรือการเกิดการประทะการขึ้นถ้าเทียบกรณีนี้กรณีนี้กับจีกับญี่ปุ่นหรือเกาหลีหรือหสหรัฐอเมริกาประเทศไทยถือว่ามีความเสียศักดิ์ศรีมากเลยในนานานประเทศตอนนี้เราเห็นการประเทศเป็นเบี้ยล่างของเขเมรแม้แต่กรณีเขตแดนระหว่างเขเมรกับเวียดนามที่มีการสํารวจเขตแดนของสสเขมร รากฏว่าเวียดนามได้มีการล้ำเขตแดนหรือเอาเขตแดนของขเขมรไปในด้านเขตแดนติดกับเวียดนามก็ไม่มีการปฏิบัติเหมือนกับที่รัฐบาลกัมพูชาปฏิบัติต่อคนไทยทั้งเจ็ดคนนะฮะอันนี้ก็อยากจะเรียนว่าทั้งหมดเราต้องเป็นห่วงคนไทยทั้งเจ็และครอบครัวและต้องการกู้ศักดิ์ศรีและไม่ต้องการให้ท่านทั้งหลายเนี่ยจะต้องไปถูกจองจําโดยสารขเขมรครับผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า แม้ว่านายกมนตรีเชื่อประชาชนจํานวนมากมายทีเดียวที่เสนอให้ทำสามอย่างทําได้ทุกขณะทําได้ทันทีถ้าทําไปแล้วนะครับคนไทยเจ็คนจะไม่ถูกจับเหมือนอย่างที่โดนเมื่อวันที่29แล้วนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะถ้านายกยังไม่ทําอีกอาจจะมีตัวอย่างที่สองสามสี่ตามมาอีกก็ได้ทันทีที่เกิดเรื่องที่คณะคนไทยเจ็คนถูกจับนะฮะนายกมนตรีรู้เรื่องนี้ก่อนใครๆตั้งเยอะแยะ เพราะคนสนิทของคุณพนิดซึ่งเป็นสสพักเดียวกันด้วยเป็นคนสนิทของนายกบัญชีด้วยได้โทรศัพท์มาให้นายกทราบนายกจะต้องใช้มาตรการอย่างใด,ดขาดบอกไปยังหุ้นเซนเลยว่าภายในกี่ชั่วโมงต้องปล่อยถ้าไม่ปล่อยเกิดเรื่องนะเราต้องทําทันทีเลยทําไมไม่ใช่แล้วครับเป็นนายกมัตรีขี้ขาดไม่ได้นะครับทําไมไม่ใช้ใช้อํานาจในการต่อรองครับเขาใช้กันทั้งนั้นแหละครับ ประเทศที่มีกรณีพิพาทระหว่างกันนะฮะเขาใช้มาตรการนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกเรื่องใหม่เลยครับไม่ใช่เพิ่งมาคิดค้นมาตอนนี้เพราะเหตุอย่างนี้แหละครับกลัวเขามาเรื่อยๆขี้ขลายเขามาเรื่อยๆหงอกามาเรื่อยๆจนกระทั่งความหวังสุดท้ายก็มีบางคนในรัฐบาลออกมาพูดว่าจะไปกราบกรานขอพระราชทานอภัยโทษอยากกรัตรขม์เมรมันน่าเสียใจไหมคนไทยมีคนไทยไว้ใจขมรเยเยอะเลยนะ ปัจจุบันนี้ยเล่าตั้งีได้ไหมเป็นคนไสยทั้งตัวทั้งใจได้ไหมเจอหน้ามีอะไรไหมครับมีเพิ่มเติมไหมครับไม่มีขออนุญาตนะครับปิดการแถลงข่าววันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่มาเยอะเอาไปช่วยลงข่าวดีจะลงยังไงก็ได้นะจะลงยังไงได้ที่มิฉะนั้นเ้าหนูนี่จะต้องรับกรรมต่อไปเยอะอีกนานยังนะ ก,ก็เป็นถแถลงการท่าทีล่าสุดน,นะคะจากพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งวันนี้ก็มีทั้งแกนนำรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสองค่ะออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกับคนไทยทั้ง7คนที่ถูกทางการกัมพูชาชจับกลุ่มตัวไปนะคะพร้อมกันนี้ยังประนามการกระทำของบุคคลใน,นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนายสุเทพเทือกสุบัณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายกสิทธิพิรมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็รวมไปถึงนายชวนนลินทรัโกมัน สุดด้วยนะคะคซึ่งก็มีท่าทีที่ไม่ชัดเจนค่ะสำหรับเรื่องของการดำเนินการกับคนไทยที่ถูกจับกลุ่มตัวไปนอกจากนี้ยังประนามรัฐบาลด้วยนะคะว่าไร้มาตรการกดดันทางการกัมพูชาในการเร่งให้ความช่วยเหลือคนไทยทั้ง7คนค่ะคและสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้นะคะก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมค่ะเป็น สุดบ่อน,น้ำนะคะซึ่งอยู่ในค่ายอพยพที่ทาง UNHCR ได้เคยขอให้ทางการไทยสร้างนะคะในสมัยที่อพยพชาวคอมมเข้ามาแล้วก็ยังใช้แผนที่ประกอบด้วยนะคะจาก เพิ่มเติมก็คือจากแผนที่ L7017 ของไทยเพิ่มเติมกับทางแผนที่กัมพูชาคือ L7016 ค่ะครับทางนี้ก็เพื่อจะยืนยันว่าจุดที่7คนไทยถูกจับนั้นเป็นพื้นที่ของไทยนะครับอ๋ยวางไรก็ตามครับทางด้านของพนมิิรนั้นก็ยืนยันที่จะชุมนุมตามกําหนดการเดิมนะครับคือวันที่25มกราคมนี้ไปดูทางด้านของนายรัฐมนตรีกันบ้างน,นะครับวันนี้ให้สัมภาษณ์ในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์นะครับ,รบก็พูดถึงเรื่องของ7คนไทยที่ถูกจับกลุ่มโดยยืนยันว่าไม่มีเจตนา หรือว่าจารกรรมข้อมูลใดๆของทางกัมพูชาแล้วก็บอกได้ว่าทางรัฐบาลเร่งช่วยเหลืออย่างเต็มที่โดยขอให้มั่นใจว่าจะดําเนินการโดยไม่กระทบต่อที่ปไตยของไทยครับ นายพิสิทธิ์เวชาชีวะนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ถึงกรณี7คนไทยที่ถูกทางการกัมพูชาจับกลุ่มโดยยืนยันว่าทั้ง7คนไม่มีเจตนาลุกล้ำดินแดนกระทำความผิดหรือจารกรรมอะไรทั้งสิน้นเพียงแต่เดินทางไปติดตามการร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่ซึ่งมีเอกสารสิทธิ์บริเวณพื้นที่บริเวณชายแดนแต่ไม่สามารถเข้าไปทํากินได้โดยเฉพาะในจุดปัญหาหลักหมุดที่46ครับ ส่วนเรื่องการช่วยเหลือขอให้ประชาชนนั้นมั่นใจครับว่ารัฐบาลจะดาเนินการไม่ให้กระทบต่ออธิปไตยสิทธิของประเทศไทยอย่างแน่นอนและจะเร่งช่วยเหลือคนไทยทั้ง7คนสิ่งสําคัญที่สุดคือต้องการให้มีการปล่อยตัวและกลับสู่ประเทศไทยโดยเร็วที่สุดขณะที่ถูกควบคุมตัวอยู่นั้นก็จะดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทําได้ครับไม่ได้เข้าไปตรงพื้นที่ที่เป็นหลักหมุดไม่ได้เข้าไปตรงพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ครับแล้วก็ถูกจับกลุมไปสิ่งที่อยากจะเรียนก็คือว่า เมื่อเกิดเหตุเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับขณะนี้รัฐบาลถือว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะช่วยพี่น้องคนไทยทั้ง7คนนี้ครับซึ่งสิ่งที่เป็นสิ่งสําคัญที่สุดก็คือต้องการให้ได้รับการปลดปล่อยตัวแล้วก็กลับคืนสู่ประเทศไทยโดยเร็วที่สุดนะครับขณะที่ถูกควบคุมตัวอยู่นั้นก็จะดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทําได้นะครับและผมก็อยากจะขอเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ว่านี่ควรจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของเราในการช่วยเหลือพี่น้องเจคนของเรานะครับซึ่งไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไปลุกล้ำเขตแดนไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทําอะไรผิดหรือจารกรรมหรืออะไรทั้งสิน้น ส่วนปัญหาอื่นๆตลอดแนวชายแดนนั้นนะคะนายกรัฐมนตรียืนยันว่าเป็นปัญหาที่รัฐบาลไม่ได้เพิกเฉยอย่างแน่นอนและจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามค่ะรัฐบาลจะนําข้อเท็จจริงรายละเอียดทั้งหมดมารายงานให้กับประชาชนรับทราบต่อไปนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าขณะนี้คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลซึ่งได้ติดตามสถานการณ์ประสานกับทุกระดับเพื่อให้การช่วยเหลือคนไทยทั้ง7คนอย่างไรก็ตามปฏิเสธที่จะตอบตอบคถามกับผู้ สื่อข่าวนะคะว่าได้โทรศัพท์พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเพื่อประสานขอความร่วมมือในการให้ความช่วยเหลือคนไทยทั้ง7คนแล้วหรือไม่ค่ะ